เตดา อะไรนะเตดา อะไรเตดา
แม่ ก็ได้หนูไปเล่นก็ได้ ตอนที่จะลงเล่นน้ำกัน
เตดาเล่นน้ำทะเลเหรอคะ
มันอะไรอ่ะ
เตดาแปลกใจ เจดา
มีประตูใหญ่ ไม่ได้มาเร็ว
กุ้งเหรอลูกกุ้งเหรอ
กุ้งเอ็มก็ กุ้ง นี่แน่ แม่หนูจะสร้างปราสาททราย แบบนั้น ไม่จะมีอะไรสักอย่าง ไม่จะปลูกเพิ่ม
เตดามาเล่นน้ำทะเลค่ะ
ไม่จะสร้าง
เตดามาเล่นน้ำทะเลค่ะ เตดาเล่นน้ำทะเลค่ะ กลัวกลัวจะจับใจ
แม่ทำดินเป็นผ้าห่มเป็นไม้อะ ดินเป็นผ้าห่มอะ
ทำไมคะ ทรายค่ะ ไหนจับทรายเหมือนพี่เอ็กซ่าสิคะ เล่นทรายเหมือนพี่เอ็กซ่าสิคะ พี่ซ่าชวนน้องเล่นทรายด้วยค่ะ
มาเร็วมาเร็วสิ
อ่ะจับให้น้องจับด้วย น้องยังไม่กล้าจับค่ะ
เอาไม่ใช่ไม่ต้องกลัวคือดิน
ดูมือดูมือ อะไรคะ
ทำไมตู้แต่มุมกว้างให้ช่วยดู แต่รถไปก็ถือว่าไปเจอญี่ปุ่น
เล่นแบบนี้ดีกว่า ไอ้น้ำบ้านเอง น้ำบ้านเอง
วันนี้หนูมาที่ไหนครับเนี่ย
ที่ไม่รู้
ไม่รู้แล้วหนูกินอะไรครับตอนนี้หนูกินอะไรอยู่
ตอนเจ๊กับข้าว
กินกับข้าวเอาเจดาพูดด้วยดูเจดานั่งดิ <laughs> นั่งเรียบร้อยเหมือนพี่เอ็กซ่าสิคะ พี่เอ็กซ่านั่งเรียบร้อยเห็นไหมคะ เรียบร้อยไหมครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
ตักให้ขนม
<laughs> อร่อยไหมครับ
อะไร
อร่อย
เดี๋ยวก็เกิด
ลองกัดดูดิ พริกไทย
พริกไทยล่ะ
เอากินผักด้วยกินผักด้วย
ไม่
ดูน้องดิน้องก็กินผักหมด เอาเตดาเตดาหม่ำอะไร เอาเตดาหม่ำน้ำ
อ๋อไม่อยู่ของพี่ต้าสีชมพูของน้องอยู่ไหน สีชมพูของน้องอยู่ไหนน้ำอ่ะอันนี้ของ
นี่ ไปไหนนู่นอะไปไหนเนี่ย
เอ้าเดี๋ยวที่แม่ท่านเห็นแวบๆเอามา
อ๋อ เป็นยศอะไรนะ
ผงชูรส
ฮะ
ผงชูรสผงชูรส
ยศพงชูรส <laughs> เอาพี่ซ่าดูดิลูก ไปเก็บด้วยไหม
มาเร็ว
ไปเร็วลงไปเก็บด้วย
เร็วครับลงอะไรกันนะคะลูก
อ๋อชื่อยศพงชูรสนี่
จ้า
อ๋อ
มันจะเอาไปกินน้ำพริกก็ได้แล้ว
โอ้ลวกก็ได้รสชาติมันก็จะ
มันจะมันๆนะคะ
มัน
มันมันก็
เอาพี่ซ่าเก็บไปเอาลงไปด้วย
นี่ไงใบอย่างเงี้ยเก็บเลยค่ะ
มาเก็บเลยครับได้เก็บเป็น ยศพงชูรส แรกแล้ว
เก็บผัดมีใส่มี
โอ้ใส่มี
เดี๋ยวให้ชิมเดี๋ยวให้ชิมค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ๋อขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาให้ชิม รสชาติมันจะมัน
แตกแล้ว
อีกอย่างหนึ่งตัวเล็กได้ว่าเดี๋ยวจะทำน้องเขาอีกอย่างหนึ่งได้ไม่รู้
โอ้มีชื่ออีกอย่างเหมือนกัน
ค่ะ
ดูมันไม่เสียงมันเดินตรงนั้นแม่ไปดิเดี๋ยวเพลง
ไหนลูก ตรงไหน
นั่น
ไปดิลูก